กับเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับกับผมเพิ่มพงษ์ เชาวลิตนะครับ สมาชิก วุฒิสภาจึงปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ต่อเนื่องกันมายาวนานมากนะครับแล้วก็เท่าที่ดูแล้วทุกวันนี้การแก้ปัญหาก็ยังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ เท่าที่ประมวลปัญหาจากทุกท่านมาเนี่ยผมคิดว่ามันมีอยู่5ประเด็นหลักๆที่เป็นปัญหานะครับซึ่งในส่วนที่สมาชิกพูดอยู่แล้วผมก็คงจะไม่ขยายความนะครับจะขยายเฉพาะที่ยังไม่ได้พูดถึง เรื่องแรกเราพูดกันชัดเจนคือการบังคับใช้กฎหมายหรือปัญหาทางกฎหมายอันนี้เราค่อนข้างจะพูดกันมากว่าการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องนี้เนี่ยมันเราจะทำกันน้อยนะครับแล้วอาจจะหรือจะค่อนข้างละเลย อันที่สองเป็นเรื่องสำคัญ เราอาจจะพูดกันไม่มากแต่ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่คือ มันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานของระบบราชการที่เป็นแท่ง และก็ไม่ได้ บูรณาการกัน แบบที่ท่านกรรมาธิการได้พูดว่า ถนนทางหลวงในประเทศไทยเนี่ยแบ่งเป็นระดับระดับ มีทั้งความรับผิดชอบก็หลากหลาย เป็นของกระทรวงคมนาคมก็ดีเป็นของกระทรวงมหาดไทยก็ดี ของกรมทางหลวงกรมท้องถิ่นหรือว่ากรมทางหลวงชนบท มันมีความหลากหลายค่อนข้างมากแต่ละความรับผิดชอบก็คงจะมีระบบบริหารการจัดการที่ต่างกัน มันก็อาจจะเป็นปัญหาอันหนึ่งที่เวลาจะไปปฏิบัติของเจ้าที่เนี่ยก็ยังไม่ค่อยที่จะคล่องตัวนักต่อความรับผิดชอบที่แตกต่างกันของแต่ละหน่วยราชการอันนี้อันที่สองครับที่ผมเข้าใจอันนี้ อันที่สามผมคิดว่า คงเป็นเรื่องของการ อาจจะเป็นเรื่องของจิตสำนึกก็ได้นะครับการปฏิบัติตามกฎหมาย หรือความสำนึกต่อส่วนรวมที่จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามเนี่ยซึ่งตรงนี้ เราอาจจะมีค่อนข้างน้อยซึ่งไม่ใช่เฉพาะปัญหานี้อย่างเดียวผมคิดว่าหลายปัญหาของประเทศไทยเนี่ย ปัญหาเรื่องนี้จะเป็นปัญหาหลักจิตสำนึกของสังคมหรือของการสร้างจิตสำนึกที่เกิดขึ้นในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากๆซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ถ้าเราสามารถทำได้เนี่ยผมว่าหลายปัญหาไม่ใช่เฉพาะปัญหานี้มันจะ ได้รับการแก้ไขได้อย่างดีนะครับ เรื่องที่สี่ผมคิดว่าเท่าที่เคยทราบมาเนี่ย มันเป็นการอาจเป็นการสะท้อนถึงระบบการขนส่งของประเทศที่มันอาจจะมีความแตกต่างกว่าประเทศอื่น การขนส่งประเทศอื่นเท่าที่ผมทราบเนี่ยอาจจะขนส่งทางรถไฟขนส่งทาง น้ำอะไรซึ่งมันมี ต้นทุนค่อนข้างน้อยและขนส่งได้มากแต่ของเราในการขนส่งส่วนใหญ่ใช้ทางรถยนต์เป็นหลัก พอใช้การรถยนต์เป็นหลักเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ตามมาเรื่องความต้องการกำไร เรื่องของโสหุ้ยต้นทุนเรื่องต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องยากแต่มันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นตรงนี้ได้อันที่ห้าที่เป็นเรื่องใหญ่ที่พวกเราคุยกันแล้วคือปัญหาการทุจริต คอร์รัปชันของเจ้าที่รัฐต่างๆเมื่อสิ่งผิดปกติใน4อย่างนี้มันเลยทำให้การบังคับใช้กฎหมายน้อยข้อ5ก็ตามมานะครับผมคิดว่า เท่าที่สะท้อนปัญหามาจะเป็นแบบนี้ ทีนี้แนวทางการแก้ปัญหาจะมีอะไรบ้างเนี่ยผมขอเสนออยู่5ประเด็นนะครับ เรื่องแรกอันนี้จะเป็นเรื่องที่ สะท้อนอันแรกคือความตั้งใจจริงของรัฐ หรือของรัฐบาลเนี่ย ผมยังคิดว่าเท่าที่ เห็นปัญหานี้มาหลายสิบปียังไม่เห็นปัญหานี้นะครับ รัฐบาลทุกชุด ยังเห็นความตั้งใจจริงต่อการแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยปัญหานี้น้อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปมีเหตุเกิดขึ้นทีก็ขึงขังทีแล้วก็หายไปทุกอย่างก็กลับสู่สภาพเดิม ตราบเท่าที่ ข้อหนึ่งไม่ชัดเนี่ยข้ออื่นจะตามมานะครับอันนี้เรื่องแรก เรื่องที่สองผมคิดว่า ถ้ามีความชัดเจนในข้อหนึ่งเนี่ย การปฏิรูปหรือการปรับปรุง ระบบความรับผิดชอบของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยให้เป็นเอกภาพเนี่ย ตรงนี้จำเป็นต้องมี ถ้าท่านไม่มีตรงนี้เนี่ยการปฏิบัติบังคับใช้กฎหมายของหน่วยงานต่างๆก็จะเป็นไปได้ยาก นั่นจะทำยังไงตรงนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับ อันที่สามเท่าที่ผมสังเกตเห็นที่กรรมาธิการเสนอครั้งนี้เนี่ย ความจำเป็นในการปรับปรุงหรือปฏิรูปกฎหมายเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับ เท่าที่ดูเรามีกฎหมายหลายฉบับ กฎหมายหลายฉบับก็ล้าหลังบางทีลงโทษก็น้อยบางทีก็ไม่ได้ครอบคลุม ถ้าตรงนี้ยังเป็นอยู่แบบนี้ผมคิดว่ายากจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับมันจะมีกี่ฉบับกี่กฎหมายกี่เรื่องจะเป็นต้องทำอะไรต่างๆนะครับ เรื่องที่สี่ที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับถ้าท่านคิดว่ามีความตั้งใจจริงเนี่ย กรรมาธิการอาจจะศึกษาไม่ทันแต่ผมว่าถ้าชุดต่อๆไปสนใจเนี่ย การจัดทำแผนแม่บทในการปฏิรูปและปรับปรุงปัญหาเรื่องนี้อย่างเป็นระบบเนี่ย ตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับไม่ซับซ้อน แต่มันมีความหลากหลายหลายเรื่องและมีความเกี่ยวพันหลายเรื่องเราจำเป็นต้องมีการจัดทำแผนแม่บทเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเป็นรูปไม่ว่าจะเป็นบทบาทก็ดีหน้าที่ก็ดีกฎหมายก็ดีหรือการปรับปรุงต่างๆเหล่านี้การใช้เทคโนโลยีก็ดีเนี่ยมันจำเป็นต้องมีชุดความคิดในการแก้ไขปัญหาเรื่องจริงจังนะครับแล้วก็เสนอเข้ากับรัฐบาลให้ชัดเจนว่าเขาต้องทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงมันถึงสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างชัดเจนถ้าไปเป็นจุดๆมันก็ยากที่จะแก้ไขปัญหาได้เพราะเรื่องนี้มีความต้องการแก้ไขปัญหาที่เป็นระบบจริงๆไม่ใช่เป็นปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นซึ่งผมว่า มันจะแก้ได้ยากมาก เรื่องที่5ผมเห็นด้วยกับสมาชิกหลายท่านการใช้เทคโนโลยีนะครับยุคสมัยนี้เรื่องเทคโนโลยีเป็นเรื่องสำคัญนะครับมันจะแทนบทบาทต่างๆเหล่านี้ได้แต่เทคโนโลยีจะเป็นไปได้เนี่ย ไอ้ 4-5 เรื่องเนี่ยมันต้องตามมา ถ้าเราแก้เทคโนโลยีอย่างเดียวแต่ไอ้อื่นเราไม่ได้แก้ด้วยเนี่ยผมว่าเราก็จะไปติดเรื่องคอร์รัปชันเรื่องบทบาทตรงนี้ตามแต่สุดท้ายมันก็จะแก้ปัญหาไม่ได้แต่ทั้งที่มีเทคโนโลยีอย่างพร้อมแต่ว่าการกระทำผิดก็ยังเป็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหามากมายนะครับก็ขออนุญาตก็ขอชื่นชมกรรมาธิการที่เสนอเรื่องนี้นะครับก็คงเสนอข้อคิดเห็นในบางเรื่องที่คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็มีแค่นี้ครับผม